อยากให้มองย้อนกลับไปเมื่อถึงอดีตนะคะว่าเยาวราชแห่งนี้นะคะอนาคตใหม่เคยเดินทางมาหาเสียงและเขาบอกกันว่าที่นี่นะคะ มีการแบ่งพรรคแบ่งเขตแบ่งสี อ๋อขอบคุณค่ะเฮงเฮงรวยๆเช่นกันค่ะ แอดได้ซองอ่างเปาแล้วเย้ แอดได้ซองอ่างเปาแล้วเย้ เดี๋ยวทุกคนแอดได้ซองอ่างเปาแล้วค่ะตัวทางตัวทางเฮงเฮงรวยรวยค่ะเย้ ตอนนี้นะคะอยากได้ภาพสวยๆนะคะดูบรรยากาศด้านบนค่ะ ตีวงนิดนึงค่ะให้พี่ทิมเดินออกมาสวยๆนะคะ ว่าไงคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ เออเดี๋ยวแอดลุ้นก่อนนะว่าในซองอ่ะเจ๊แจ้ใส่มาเท่าไหร่พอค่าเครื่องไหม โอ้ยดีใจดีใจ นะคะเพื่อนๆที่อยู่ในยูแดงนะคะขอสติกเกอร์หัวใจให้แอดคนละดวงมีความเคลื่อนไหวนิดนึงค่ะ
ทีมครับพี่ทีม พี่ทีมครับขอบคุณครับ
ระหว่างทางนะคะทุกคน คุณแบงค์คะซินเจียยุอีค่ะ
อะไรนะครับ
เอาไปพรหน่อยค่ะ
อ๋อก็ ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับทำอะไรก็เฮงๆนะครับ
แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ภาพไม่ได้
ครับก็ขออนุญาตอวยพรทุกท่านนะครับก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็การเงินนะครับดีๆครับเฮงๆร่ำรวยเงินทองครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็มีความสุขตลอดปีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สสสุพนัทนะคะ มีนชัยนันนะคะ แค่สิบค่ะทุกคน
แต่ปังรู้แล้ว
คนมันเห่อะ 第一个是吧？
มันจะมีทั้งคนที่ชอบเรา และก็ไม่ชอบเราค่ะ แอดขอถอยตั้งหลักนิดนึงนะคะทุกคน คือ ขอถอยตั้งหลักอยู่กับคนคุย นี่ค่ะคนนำทางอยู่นี่ค่ะ
ชิดขวาหน่อยครับ
เขากินน้ำเปล่า เออน้ำเปล่าไอ้น้ำเปล่า ตอนนี้มีทั้งของร้อนของทอดนะคะ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกขวาทางนู้นนะครับ
อ๋อออกซอยขวาทางนู้น ตามหลักออกซอยขวาค่ะทุกคน เออ นี่ค่ะอ่าเดินตามธงค่ะถ้าเกิดใครเคยเห็นทัวร์นะคะจะมีการชูธงนี่ค่ะการชูธงนำทางค่ะ นะสีส้มค่ะนำทางนะคะบางคนก็ไปตั้งหลักรอตรงนู้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวแปลงนามกันได้
เดี๋ยวพี่ทิมหยุดค่อยถ่ายนะคะ
ภาพบรรยากาศสดๆขณะนี้ที่ถนนเยาวราช เป็นบรรยากาศที่คุณพิธา
อ่าพี่ทิมหยุดแล้วถ่ายเลยแล้วค่ะ
คุณต่อมุชัยธวัฒน์นะครับแล้วก็สมาชิกของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะสสเขตพื้นที่นี้นะครับก็ลงมา เดินเขาเรียกว่าเดินฉลองเดินเที่ยวชมงานนะครับเพราะว่า คุณพิธาเองก็บอกว่า ก็เคยมาอยู่หลายครั้งนะครับบรรยากาศก็คึกคัก เหมือนเช่นทุกเคยที่ผ่านเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม
ทนายแจมนะคะเรานี่จำไม่ได้ค่ะขณะนี้นะคะแม่ๆนะคะเหมือนเยาวราชนะคะตอนนี้อาม่าเหมือนว่า
ไปช่วง
จะเดินทางมาหา ลูกๆหลานๆนะคะอาม่าคือเยอะมากค่ะตอนนี้ พี่บูมหล่อมากค่ะวันนี้เหงื่อแตกเลย
ร้อนมาก
อ๋อฝั่งนู้นสุพนัทนะคะ ฝั่งนี้หนูน้อยทนายแจมค่ะ